ไอ้นุ้ยมึงปล่อยให้เสื้อเหลืองมาดักต่อยไทยเหรอ
เรื่องนี้ผมไม่รู้สีอยู่ในเหตุการณ์พี่เข้าไปเคลียร์ให้หน่อยแล้วกัน ผมก็ได้ให้ของดีไปแล้ว
พี่ลงครับมีอะไรมาเคลียร์
นักเลงเว้ยนักเลง
คนอย่างผมลูกผู้ชายครับทำผิดผมยอมรับผิดครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะให้เฮียหายโกรธผมได้ยังไง
ดราม่า
สิ่งของที่ผมมีอยู่ในคอให้เฮียครับ
เฮ้ยจากไหนอะ
จริงเหรอสีตีลานฟันแทงไม่เข้าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถ้าเฮียลงไม่เชื่อผมจะให้คนพิสูจน์ครับกำตะกรุดของผมและผมจะเอาน้ำมันราดนิ้วและเอาไฟจุด
เดี๋ยวดูจะเอานิ้วชี้ออกไป
มันดับไม่เป็นเอาคนเล่นเป็นอันตรายไป
กูก็เอ๊ะทำไมนิ้วกูสั้นจัง
อันนี้บอกมันดับไม่เป็นคือร้อนไม่ต้องเป็นก็ดับได้
กูอยากจะดูรังของเลย มันจะไม่เป็นอะไรได้ยังไงมันจะไม่ร้อนได้ยังไงวะ ชุ่มขนาดนี้
ดีทำไมอ่ะ
เช็ดออกซะบ้างเช็ดออกซะบ้าง
แฉะไป
แฉะไปด้วย แฉะไปด้วย อยากจะรู้มันไม่ร้อนได้ยังไง
เฮ้ย
เก่งมาก โอ้ตะกรุดดีจริงอ่ะ
มันก็แค่นิ้วเดียวมันง่าย2 นิ้วได้ไหม
เฮ้ย
ขอด้วยอ่ะ
ไม่ได้
ใจถึงด้วย
อย่า
2 นิ้ว ได้ดูนี่ดูนี่
2 นิ้ว2 นิ้ว
แชร์ไปไม่ได้แชร์
ไม่ได้เหรอ
ได้เดี๋ยวสักพักก่อนสอง มั่นใจเหรอมันยังคาอยู่นะสี อย่าเพิ่งใจร้อนนะ ไอเนี่ยเล่นหำๆกันนะเนี่ย
เฮ้ย กูขอ สุดท้ายแล้ว5 นิ้วแบะๆเลย
อย่าว่าแต่5 นิ้วเลย10 นิ้วเลยดีกว่า10 นิ้วเลย10 นิ้วกูขอเลย เอาไปจะทีนะ
เฮ้ยขอบใจมากเว้ยเฮ้ยแสดงว่าพวกเอง
เฮ้ย เฮียสุดยอดมันแค่5 นิ้ว2 นิ้วไปชมมัน
ทำไม
นี่เคยดูหนัง Ghost Rider ไหม
เฮ้ย
ที่ไฟลุกทั้งหัวเลยรู้ไหมใครเล่นใครพี่เน่งมาโชว์มัน
นี่แค่มันจุดตรงนั้นกูใจผวาแล้ว อย่าถึงให้ออกไป
เฮ้ยเอาเมียมึงออกมานี่ดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาเมียมึงมาออกมานี่ดิ
เมียฉันมีเรื่องที่จะฟ้องนะ
ฟ้องอะไร
ฟ้องอะไรก็มีพวกเฮ้ย
โอ้ยหน้าเหี้ย
สแลกเลย ติดหนังเลย
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี